ตารางราคา DW คืออะไร ใช้ยังไง และทำไมต้องใช้เราไปดูกันครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ DW เนี่ยเป็นตราสารที่ออกมาให้เก็งกำไรระยะสั้น แล้วก็ราคาของ DW เนี่ยจะเคลื่อนไหวขึ้นลงนะครับสัมพันธ์กับหุ้นแม่ ถามว่าสัมพันธ์ยังไงเนี่ยก็จะมีทั้ง call ทั้ง put เนาะ call ก็คือหุ้นแม่ขึ้น put ก็คือหุ้นแม่ลงนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่า DW เนี่ยจะวิ่งขึ้นลงตามตารางราคาโดยสภาวะปกตินะครับดังนั้นตารางราคาเนี่ยเหมือนแผนที่การลงทุน DW นะครับถ้าเราไม่ใช้ตารางราคา DW ในการเทรด DW เนี่ยเหมือนเราหลับตาเทรด DW ซึ่งไม่ควรตารางราคา DW เหมือน Google Map เลยครับเป็นแผนที่ในการลงทุนที่ต้องใช้ในการวางแผนเทรด DW ทุกครั้งนะครับผมย้ำทุกครั้งถามว่าตารางราคาเนี่ยจะไปดูที่ตรงไหนตารางราคาต้องบอกว่าเวลาเราเทรด DW ของบลไหนเนี่ยต้องไปดูตารางราคาที่ประกาศโดยบลนั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่าง DW ศูนย์หนึ่ง เราเองเนี่ยมีช่องทางหลักๆก็คือไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ blswarrant dot com เข้าไปเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นที่เราสนใจที่บนขวาได้เหมือนเดิมแล้วพอ enter เนี่ยก็จะมี DW รายชื่อเต็มไปหมดเลยให้เราเลือกก็คลิกไปที่ชื่อ DW พอคลิกเข้าไปเนี่ยจะไปหน้าที่เฉพาะเจาะจงของ DW รุ่นนั้นเลยแล้วเราสไลด์ลงมากลางๆหน่อยก็จะมีตารางราคาอยู่ตารางราคาเนี่ยตัวตารางเนี่ยแนวตั้งฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับของจอเนี่ยนะครับก็คือ bid offer ของราคาส่วนแนวนอนเนี่ยนะครับข้างบนหัวตารางเนี่ยคือวันนะครับวันที่เท่าไหร่แล้วก็ราคาที่อยู่ในตารางเนี่ยนะครับที่มีหลายตัวเลขเนี่ยจะเป็นราคา bid ของ DW นะเวลาเราดูเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเวลาเราดูว่าหุ้นแม่จะขึ้นจากราคานี้ไปราคานี้ DW จะขึ้นจากราคาไหนไปราคาไหนที่วันอะไรยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากซื้อ DW ที่ราคาตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วถ้าเราคิดว่าถ้ามันขึ้นไปสักห้าช่องในหนึ่งวันเรากำไรเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะถ้าเรามันขึ้นไปสักห้าช่องในสักสามวันล่ะเราโดนทำ ดี เค กินไปแล้วสุดท้ายล่ำสามแล้วเนี่ยเราได้กำไรเท่าไหร่จากช็อตนี้ เมื่อกี้เราพูดถึงจุดกำไรไปแล้วจุดขาดทุนก็ต้องตั้งนะครับจากตารางราคาเช่นเดียวกันเราจะเห็นทุกครบมิติเลยครับทั้งโอกาสในการสร้างกำไรโอกาสในการต้องตัดขาดทุนเท่าไหร่หรืออีกมิติหนึ่งนะครับที่ผมใช้มาตลอดก็คือว่าถ้าหุ้นแม่ไม่ไปไหนแล้วผมมีต้นทุนในการถือแช่ไว้เท่าไหร่ก็คือ time decay นั่นแหละนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะมองว่าสามวันหรือห้าวันผมมีต้นทุนในการถือครองกี่ช่อง ดังนั้นตารางราคาเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักที่เราต้องใช้ในการวางแผน DW อย่างชัดเจนนะครับวางแผนว่าเราเข้าตรงนี้เหตุผลที่เราซื้อคืออะไรเราจะทำกำไรที่ตรงกี่เปอร์เซ็นต์ณวันไหนถ้าเราถือไปไม่เกินกี่วันถึงจะทำกำไรหรือตัดขาดทุนเราตัดขาดทุนไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ถือไม่เกินสามวันหรือห้าวันเพื่อตัดขาดทุนด้วยนะครับและก็อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือเรื่องการที่ถือไปแล้วราคาหุ้นแม่ไม่เปลี่ยนเราจะมีต้นทุนในการถือไม่เกินเท่าไหร่ตารางราคาเองเนี่ยสามารถดูได้จากเว็บไซต์ที่เราโชว์อยู่ตรงนี้นะครับหรือเราสามารถเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook DW ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เข้าไปกดที่ Messenger นะครับไปคุยเราเป็นแชทบอทน้องบัวนะครับเราสามารถพิมพ์ เอ โอ ที แล้วก็จะมีรุ่นให้กดเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดลิงก์เข้าตารางราคาได้จากแชทบอทเลยนะครับทำให้ seamless มากขึ้นนะครับ ชีวิตง่ายขึ้น รวมถึง ไลน์ ด้วยนะครับ ไลน์ at DW ศูนย์ หนึ่ง เราเข้าไปสามารถพิมพ์ชื่อหุ้นแม่ แล้วกดไปที่ตารางราคาได้ทันที ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นหน้าที่ของผู้ออกอย่างเราเนี่ยก็ต้องทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าถึงตารางได้ง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น เพื่อที่จะให้การเทรดของนักลงทุนเนี่ยแม่นยำมากที่สุด ส่วน อี พี หน้าจะมีอะไรเรารอติดตามกันครับ